ครับตอนนี้TheGuidelannaนะครับ ผมก็อยู่ที่บริเวณหน้าห้องน้ำของร้านอาหารข้าวเม่าข้าวฟ่างที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ อย่างที่บอกว่าร้านนี้เขาเรื่องห้องน้ำนี่เขาไม่เป็นรองใครนะครับ ทั้งที่เชียงใหม่ทั้งที่แม่สอดครับเนี่ยครับดู บรรยากาศของห้องน้ำครับ ตรงนี้มีเจาะช่องเลยนะครับ เพดานก็มีการวางขอนไม้นะครับ มีวางต้นไม้ เจาะช่องเพดาน สวยงามทีเดียวครับ